ตอนนี้ประมาณ 1:30แล้ว ออกช้า
งานวิ่ง ATM วันนี้ผมเดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับ มาขึ้นที่สถานีศาลาแดง และจะไปลงที่สถานีสนามกีฬา ถึงแล้วนะครับ วันนี้คนวิ่งระยะ 21 ปีนี้เยอะมาก ส่วนผมลงที่ระยะ 42 ครับ นี่คือคุณภาคภูมินะครับ เป็น buddy ผมเอง เส้นทางวันนี้นะครับ เราจะเริ่มวิ่งจากหน้า MBK นะครับ ออกไปสามย่าน แล้วก็วนกลับที่ถนนอังรี แล้วจะต้องวนไปที่สวนลุมอีกทีหนึ่งนะครับ
ทักสิ ไม่มีสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายหน่อยพี่
ตะกี้เจอพี่หมีนะครับรุ่นพี่ OHK นะครับ วันนี้มาเป็น pacer ให้กับงานครับ ตอนนี้วนกลับมาผ่านแยกราชประสงค์แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณ 9 กิโลแล้ว อนุสาวรีย์ชัยแล้ว
เพื่อนเดินต้องเดินสะพาน โคตรชันเลยพี่แม็ก
โอ้ยปกติชันกว่านี้เพื่อนก็วิ่ง
หลังจากนั้นนะครับ เราวิ่งตัดมาทางถนนราชวิถีนะครับ แล้วก็วนแถวพระที่นั่งอนันต์นะครับ ก่อนที่จะมาขึ้นสะพานพระราม 8 อีกที เราจะต้องวิ่งทางยกระดับนี้ไปกับตัวที่ประมาณกิโลที่ 28 ถึง 29 นะครับ ใส่เสื้อขิงแล้วโดนขิงกลับครับผมวันนี้
กูถึงบอกไงไม่อยากใส่ตัวนี้มาแม่งเหนื่อย ถึงจุดกลับตัวแล้ว ทรมาน
ตอนนี้รอคุณภาคภูมิเข้าห้องน้ำนะครับ ที่บ้านซาตานไม่ชอบ ต้องเดินล้อแม่งแบกอีกนะครับเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ต้องวิ่งกลับทางเก่านะครับ ไปที่สะพานพระราม 8 อีกที
มันต้องจ็อกขึ้นสะพานด้วย
เพราะเดี๋ยวจะมีตากล้องเพื่อน
เหรอ
ว้าว พอพ้นสะพานมาก็จะเหลือประมาณไม่ถึง 5 กิโลแล้ว ปีนี้ผมชอบระบบจัดการเส้นทางนะครับ มีรั้วกั้นแยกระยะกันชัดเจน ทำให้ระยะ 42 ที่มาช้าไม่ต้องระวังระยะอื่น เพราะส่วนใหญ่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วแรงก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ วิ่งซิกแซกไม่ค่อยไหวแล้ว เราตัดเข้าราชดำเนินนะครับ บนเสาชิงช้าก่อนจะมาตัดข้างกระทรวง แล้วก็มาโผล่หน้าวัดพระแก้วอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปจบที่สนามหลวงเหมือนปีที่แล้วครับ จบแล้วโคตรเหนื่อยเลยครับผม